อันนี้ครูเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งของอาจารย์เบียร์นะคะ เขาได้พูดถึงคนที่พยายามจะออกมาต่อต้าน ออกมาด่า ออกมาฟ้อง ออกมาทำนู่นนี่นั่น หรือขัดขวางการสอนธรรมะของอาจารย์เบียร์นะคะ อาจารย์เบียร์ก็ได้พูดไว้ค่ะ ประมาณว่าเออกูขอตัวดีๆหน่อยได้ไหม ไม่ใช่หลุดออกมาจากขุมไหน ขอเป็นมนุษย์ที่มีปัญญาจริงๆได้ไหม ที่จะมาล่มมาโค่นกูเนี่ย ขอคนจริงๆได้ไหม อย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยทำให้ครูรู้สึกค่ะว่าครูก็อยากได้คนจริงๆ คนเก่งจริงๆ คนมีความรู้จริงๆอะค่ะ ที่จะมาด่ามาเม้น วิพากษ์วิจารณ์ มาสั่งมาสอนมาตำหนิ ขอเป็นคนหน่อยได้ไหมคะ ไม่เอาไอ้พวกสัมภเวสีแบบเนี้ย เขาบอกว่าว่าไปสอบเอ่อใบประกอบวิชาชีพครูก่อนเถอะครับ ก่อนอื่นน่ะ มึงอะเป็นคนให้ได้ก่อนเถอะครับ เลี้ยงพ่อแม่ได้หรือยังครับ ไอสิ่งที่กูพูดไปเนี่ยไม่เคยเข้าหูมึงเลย กี่คลิปกี่คลิปมึงก็เม้นเหมือนเดิม หมายความว่าอะไรอ่ะ มึงขุดไม่ขึ้นไงครับ มึงขุดไม่ขึ้น กูอธิบายเรื่องนี้ไปกี่ครั้ง กี่คลิป มึงก็ขุดไม่ขึ้น เพราะอะไร กูไม่เคยเห็นใครหรอกครับ ผมไม่เคยเห็นใครเลยนะครับ ที่เป็นคนดีเจริญแล้ว มีเหลือมีกินเนี่ย มานั่งอิจฉาตาร้อนคนอื่น มีแต่พวกเดรัจฉานแบบคุณนะครับ ไม่พอกิน ไม่มีกิน ไม่มีปัญญาสร้าง account ปลอม ปัญญาสร้างช่องไม่มี ไปเม้นป่วนคนอื่น แต่ไอคนพวกนี้นะคะ ดิฉันเปรียบเป็นควายค่ะ คนอย่างคุณนะคะ ดิฉันเปรียบเป็นควาย เพราะอะไรปะคะ ควายเนี่ยนะคะ มันจะเม้น ด่าผู้ที่คุณตัวเองไม่ชอบ ควายเนี่ยมันจะคอยปั่นกระแส มันจะคอมเมนต์ มันจะแชร์คลิป มันจะด่าตำหนิตามต่ำตมตามสันดานพ่อแม่ให้ เพื่อรู้ไหมคะทำไมมันถึงเป็นควายว่า ช่วยคนทำคอนเทนต์ทำงานค่ะ ยิ่งมันคอมเมนต์ตำหนิ ยิ่งมันคอมเมนต์ปัญหาของไอ้ไอ้ปมของมันออกมาเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คลิปวิดีโอนั้นได้รับเกณฑ์ engagement ค่ะ ในการนำส่งช่อง โดยเฉพาะควายอย่างคุณนะคะ ยิ่งคุณคอมเมนต์มากเท่าไหร่ ดิฉันยิ่งได้รับเหรียญโฆษณามากเท่านั้น เพราะฉะนั้นทำไมครูถึงไม่บล็อกไอ้พวกควายพวกนี้รู้ไหมคะ คนโง่ที่คอมเมนต์ แตกต่างรู้ไหมคะ เพราะคอมเมนต์แตกต่างที่ไม่ใช่ปัญญานะคะ ที่หลุดออกมาจากกลุ่มไหนเหมือนอาจารย์เบียร์พูดเนี่ย ที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะ จะเป็นควายที่ทำงานให้กับคนสร้างคอนเทนต์ได้ค่อนข้างดี เช่น ยิ่งคอมเมนต์นะคะ เอ ไอ จะมองว่ามีการตอบ มีการเม้นต์แสดงว่ามันต้องดีแน่เลย คนคุยกัน เขาก็จะนำส่งคลิปค่ะ คลิปนั้นก็จะได้รับกระแสการดูหรือยอดวิวมากขึ้น โฆษณาก็ยิ่งเข้า เนี่ยค่ะ คือการใช้ควายที่คิดต่างมาทำงานให้ ให้คุณรู้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาดูว่าฉันสอบใบอนุญาตครูหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย จงเป็นควายทำงานให้ดิฉันเป็นนานๆนะคะ เม้นด่าเยอะๆ เม้นตำหนิเยอะๆค่ะ ดิฉันชอบควายอย่างคุณมาทำงานให้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคลิปที่พวกคุณคอมเมนต์เป็นควายไถนาให้ดิฉันฟรี ดิฉันก็ยังมีอีกคลิปมากมายเลยนะคะ ที่จะให้ควายอย่างพวกคุณมาช่วยทำงานดัน engagement ให้ ส่วนคนที่คอมเมนต์ดีเราก็เติบโตไปด้วยกัน สร้างสรรค์ แลกเปลี่ยนปัญญาเติบโต และก็ใช้ควายพวกนี้ทำงานให้เรานะคะอ่ะสิ่งแรกก่อน อาชีพของดิฉันเนี่ยไม่มีใบอนุญาตใช่ไหมคะ ให้ดิฉันไปสอบใบอนุญาตใช่ไหมคะ มีปัญญาไหมล่ะคะ ไปแจ้งสิ ไปร้องทุกข์สิ ไปแจ้งนะคะ ดิฉันรอค่ะ รอหมาย รอการตรวจสอบ โอ้ยกลัวจังเลย ฉันไม่สอบแล้วค่ะ ดิฉันอยากเจอคุณมาฟ้องดิฉัน เร็วๆนะคะ รีบๆนะคะ ดิฉันว่าง ว่างให้ควายอย่างคุณมาคอมเมนต์ช่วยทำงานอีกเยอะเลยนะคะ น้องหมาน้องแมวจรลอยดิฉันไปช่วยเหลืออีกเยอะจากการทำงานของควายอย่างคุณ กรุณามาคอมเมนต์เยอะๆนะคะ คอมเมนต์ไปเถอะค่ะ คอมเมนต์แตกต่าง คอมเมนต์ด่า คอมเมนต์อะไรก็ตาม เพราะคอมเมนต์มันบอกถึงสันดานพ่อแม่ควายๆของพวกคุณให้มา ดิฉันไม่รู้สึก เดี๋ยวดิฉันชอบด้วยซ้ำ เพราะคอมเมนต์ของคนที่คอมเมนต์ต่าง คนคอมเมนต์ด่า คือควายตัวหนึ่งที่ช่วยดิฉันไถนาฟรี ดิฉันก็ยังไม่ต้องให้ย่าเข้ามาทำงานให้ฟรีๆอ่ะ ใครจะไม่ชอบอ่ะ ยิ่งคอมเมนต์ engagement ยิ่งส่ง ก็คือการนำส่งของ เอ ไอ แต่ละระบบนะคะ จะนำส่งคลิปนั้นไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งส่งคลิปไปเรื่อยๆ ยอดวิวก็เยอะค่ะ ยอดวิวเยอะโฆษณาเข้า ดิฉันก็รับเหรียญเป็นดอลลาร์ ซึ่งดิฉันชอบนะคะ ใช้ควายอย่างคุณ พ่อแม่ควายส่งลูกเป็นควาย ก็เลยควายตามกันเยอะเต็มโซเชียลไปหมดเลย เชิญเม้นนะจ๊ะ เม้นเยอะๆ ดิฉันไม่แคร์ ชอบ ฝากไว้นะจ๊ะ สำหรับใครที่มีสติปัญญามากพอนะคะ แล้วชอบคอนเทนต์ของครู ก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ ด้วยการเข้าไปอยู่ในกลุ่มปินโซนนะคะ เราจะมาใช้ควายที่คิดแตกต่างแบบนี้ทำงานให้เรากันนะคะ และใครอยากอยู่เฉยๆก็ได้เงินจากควายพวกนี้ทำงานให้ฟรี ก็แอดไปที่ ไลน์ แอด แปดหนึ่งสอง ไอ ดี แซด จี จี นะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวในการทำคอนเทนต์ใช้ควายพวกนี้ทำงานให้เรากันค่ะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มปินโซนนะคะ แต่ใครชอบเนื้อหาสาระในการตอบโต้คนที่คิดต่างจากอาจารย์เบียร์หรือกระแสอื่นๆนะคะ ร่วมสนับสนุนช่องด้วยการกดติดตาม กดหัวใจ กด save กดคอมเมนต์ กดแชร์นะคะ และสำคัญกว่านั้น ร่วมสนับสนุนเป็นของขวัญโปรแกรมสมาชิกและ คิว อาร์ Code ให้ครูและทีมงานทำคอนเทนต์ออกมา เนื้อหาสาระและคลิปดีๆออกมาแบบนี้อีก เพื่อใช้ควายพวกนี้ทำงานให้เรากันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปก่อนหน้านี้ครูออกมาตอบคอมเมนต์ด่าคนที่คอมเมนต์ไม่ดีนะคะ ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้ค่ะ เขาบอกว่าไม่น่าตอบกลับเลย หรือโต้ตอบคนคอมเมนต์ไม่ดีเลยเนาะ วางเฉยก็จบ มันไม่จบสิคะ คนสันดานเสียเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ตอบกลับ ก็จะทำพฤติกรรมนั้นไปเรื่อยๆ จนติดนิสัยอันเป็นสันดานค่ะ คิดว่าการกระทำนี้ไม่ผิด ถ้าเขาเม้นกระทำกับผู้อื่นได้ทุกวันอีกหน่อยมันจะไม่กลายเป็นเม้นนะสิคะ มันจะกระทำเป็นนิสัยอันเป็นสันดานคือทำอะไรคะ ทำกับคนใกล้ตัว ทำกับคนในชุมชน และดีไม่ดีนะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้ด้วยซ้ำ วันนี้ถ้าเราไม่ตักเตือนกันเนาะ โลกนี้ก็จะไม่มีพื้นที่ของคนที่ยอมรับความจริงได้ ครูจะตักเตือนทุกคนนั่นแหละค่ะ ทำไมอาจารย์เบียร์ถึงต้องเอากระโถนตีหัวล่ะคะ ครูจะขยะตีแทนนะเนี่ย เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาจริงใจไง ถ้าเราบอกว่า อ๋อ มันไม่ดี กูไม่ยุ่งกับมันแล้วกัน เออช่างหัวมันมันเม้นอะไรก็ปล่อยมันเม้นคำถาม เขาเข้ามาในพื้นที่เราค่ะถ้าเราไม่ตักเตือนเขาใครจะตำหนิเขาอะคะครูกำลังสอนหลานครูแบบนี้นะ ถ้าวันนี้พริกติดฟันครู แล้วหลานเตือนครูครูจะมีคนคนเดียวที่เห็นพริกติดฟันคือหลานค่ะแต่ถ้าหลานเห็นพริกติดฟันครูและหลานไม่บอก ครูก็พริกติดฟันเนี่ยเดินไปคุยกับคนอีกหนึ่งคนเขาก็เห็นไม่บอกเดินไปเจอแบบนี้สิบคนสิบคนไม่มีใครบอกครูเลยว่าพริกติดฟันคำถามครูอายคนกี่คนคะ สันดานเสียก็เหมือนกันค่ะถ้าเราเป็น และเราไม่มีใครตักเตือนเรา เราก็จะทำสันดานเสียนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกหน่อยมันจะกลายเป็นสิ่งที่ เป็นภัยต่อผู้อื่น โดยที่เขาไม่รู้ว่าการกระทำนั้นมันผิด นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเข้ามาเม้นแล้วครูมองแล้วว่ามันต้องโต้ครูโต้ค่ะสำคัญกว่านั้นนะทำไมต้องด่าล่ะก็หน้ามันไม่ได้เหมือนพ่อแม่ครูนี่คะและการด่าของครูถ้าฟังดีๆเนี่ยแล้วเขาเอาสำนึกเขามาฟังด้วยเนี่ยเขาจะพบว่าครูเจตนาดีนะในการเตือนเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเตือนเพื่อนในเรื่องอะไรก็ตามเราจะติดอยู่อย่างหนึ่งในสังคมของเราและสังคมเราเป็นจริงๆก็คือ กลัวเขาน้อยใจ กลัวเขาเสียหน้าไม่กล้าบอก ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะไม่มั่นใจถ้าเราไปบอกเขา แต่คุณรู้ไหมว่าการที่เราไม่บอกไม่เตือนเลยนั่นแหละยิ่งสร้างหายนะให้กับบุคคลนั้นๆมากกว่าซะอีกแต่ถ้าเรากล้าตักเตือนนะคะเขาจะกลายเป็นคนที่ได้รับการแก้ไขในที่สุดแต่ถ้าเราตักเตือนไปแล้วแก้หรือไม่อันนั้นเรื่องของเขาแล้วค่ะสังคมเราจะมีคนแบบนี้สักกี่คนที่กล้า แสดงเจตนาแท้จริงอย่างจริงใจและครูเป็นคนที่ใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความจริง ถ้าครูรู้สึกว่ามันไม่ใช่ครูจะพูดครูจะไม่เก็บ แต่ไม่ใช่การที่ไม่มีมารยาทในการโต้ตอบเวลาครูจะตักเตือนอะไรถ้าเป็นบุคคลที่ดีต่อกันครูก็จะคุยเขาตรงๆค่ะ แต่ถ้าเป็นบุคคลที่มาเม้นด่าหยาบคายเสียหายครูก็จะด่ากลับนั่นแหละให้รู้ว่าคุณไม่ได้มีปากอยู่คนเดียวนะคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์มีเสียงเหมือนคุณและถ้าคุณจะไปว่าคนอื่นคุณต้องดูตัวเองก่อนนะอันเนี้ยคือสังคมเราควรมีสิ่งนี้นะคะสังคมเราใส่สิ่งผิดๆเหมือนวันนี้ไงเวลาใครพูดครับหยาบคายอาจารย์เบียร์พูดหยาบคายมันไม่ดีนะต้องเป็นอย่างนี้นะอยู่ในสังคมต้องมีมารยาททางสังคมแต่อีมารยาททางสังคมของคนไทยเราปัจจุบันเนี้ยกลายเป็นความตอแหลที่ถ้าใครไม่มีถือว่า ไม่มีมารยาทถ้าตอแหลถือว่ามีมารยาท เราแยกระหว่างตอแหลกับมารยาทออกจากกันไม่ได้ซะด้วยซ้ำทุกวันเนี้ย อ่ะ มารยาทกับตอแหลเส้นบางๆเนี่ยนะคะทุกวันเนี้ยมารยาทน้อยนะส่วนหลัก หลักๆเลยตอแหลใส่กันเป็นเป็นหลักค่ะวันนี้เรากลับมาพินิจพิจารณาตัวเองดีกว่าว่าชีวิตเราจะเจอคนจริงใจ คอยตักเตือนเราในทุกๆเรื่องกล้าตักเตือนกล้าสั่งสอนกล้าตำหนิ ให้เราดีขึ้นสักกี่คน การด่ากลับการตักเตือนการตำหนิการติเพื่อก่อน่ะ ไม่ได้ทุกคนที่จะสามารถมีมันได้แต่คนที่มีมันได้คือคนที่มีเจตนาดีอย่างแท้จริงคนที่มีเจตนาดีย่อมเป็นผู้ที่กระทำแล้วมีผลลัพธ์ดีแล้วเท่านั้นด้วยวันนี้เราต้องพินิจพิจารณาการโต้ตอบด้วยนะคะและไม่มีเหตุผลที่จะต้องไม่ตอบค่ะการวางเฉยมันมีหลายรูปแบบวางเฉยในรูปแบบของการที่เราไม่ยุ่งกับอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาโอเค แต่ถ้าคนพวกที่ทำ account ผีมาคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้เป็นคนบ้าไม่ใช่เป็นคนเมาค่ะแต่เป็นขยะต่อสังคมเป็นปมเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งที่เขาเอามาลงในโซเชียลอาจจะเป็นปมพ่อแม่ไม่รักอาจจะเป็นปมที่ไม่มีปัญญาสร้างชีวิตของเขาและเขากลัวคนอื่นนำเขาเขาเลยอยากดึงคนอื่นให้ตามตมเหมือนตนเราจึงต้องตักเตือนให้เขารู้ว่าถ้ามึงยิ่งทำมึงยิ่งต่ำตมนะถ้ามึงเลิกอยากเลิกต่ำตมมีคุณค่ามึงต้องเลิกทำ account ปลอมมาด่าคนนะ นี่คือสิ่งที่สังคมเราต้องช่วยกันตักเตือนกันนะคะไม่งั้นเขาก็จะคิดว่าการกระทำเขาถูกและจะสั่งสอนลูกหลานเขาให้กระทำ account ปลอมมาเม้นด่าคนอื่นปั่นป่วนสังคมไปเรื่อยๆจนเด็กคัดไม่ออกแล้วว่าอันไหนควรทำและไม่ควรทำวันนี้เจอคนคอมเมนต์ไม่ดีอย่าทิ้งไว้ค่ะคนพวกนี้นะถ้าไม่โต้ตอบจะคิดว่าตัวเองทำดีทำถูกก็จะทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าโดนโต้ตอบโดนฟ้องโดนจับไปสักครั้งสองครั้งจะได้แก้ไขนิสัยอันเป็นสันดานไม่ดีนั้นต้องถูกลงโทษอย่างไร หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนและขอบคุณคอมเมนต์ของคุณพี่ท่านนี้ใน YouTube ด้วยนะคะที่คอมเมนต์มาตักเตือนก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับครูครูมีสติทุกคอมเมนต์ทุกคลิปวิดีโอทุกคอนเทนต์ในการโต้ตอบค่ะว่าควรโต้ตอบอย่างไรและทำไมต้องโต้ตอบและหวังว่าทุกคนจะฟังที่เจตนาให้ชัดว่าทุกครั้งในการโต้ตอบโต้ตอบด้วยเจตนาไหนฟังที่เจตนานะคะแล้วหวังว่าทุกคนจะเติบโตไปด้วยกันและหากใครชอบเนื้อหาสาระและอยากสนับสนุนให้ครูทำช่องและขึ้นไลฟ์บ่อยๆนะคะสิ่งแรกเลยกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์กด save และใน Facebook ก็อย่าลืมนะคะกดโปรแกรมสมาชิกสนับสนุนช่องนะคะใน YouTube ก็อย่าลืมนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ในทุกๆช่องเลยนะสนับสนุนให้ช่องของคุณเติบโตนะคะหรือสมัครเข้ามาเป็นด้อมสมาชิกด้วยกันพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวได้ใน ไลน์ นะคะก็สมัครเข้ามาตามโปรแกรมสมาชิกได้เลยนะคะหากใครชอบเนื้อหาสาระนี้อย่าลืมนะคะ